วิธีทำโทรศัพท์มือถือ SAMSUNG ให้เร็วและแรงขึ้น แตะที่การตั้งค่า แล้วให้เราเลื่อนลงมา แตะที่การดูแลอุปกรณ์ วิธีทำให้เราแตะหน่วยความจำ ขั้นตอนที่หนึ่งให้เราแตะล้างตอนนี้เพื่อเพิ่มหน่วยความจำนะครับ ระบบจะทำการลบไฟล์ขยะหน่วยความจำให้เรา ขั้นตอนที่สองให้เราแตะที่ RAM Plus ปกติมือถือจะให้หน่วยความจำเราไว้ที่ประมาณสี่กิกะไบต์นะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มหน่วยความจำหรือให้สูงกว่าปกติ เลือกที่แปดกิกะไบต์หรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับ เลือกเสร็จมือถือจะให้เราแตะ Restart ถ้ามือถือของเรา Restart เครื่องเสร็จ ให้เรากลับมาดูที่หน้าหน่วยความจำนะครับ จะเห็นว่าหน่วยความจำแรมของเราได้ถูกเพิ่มหรือขยายได้เรียบร้อย ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ